สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็ถ้าเรามารถยนต์ส่วนตัวหรือว่ารถเมล์นะฮะเขาก็จะมาจอดให้เราตรงนี้นะฮะ ถ้าใครจำกันได้นะฮะ ในช่วงที่มาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะฮะ เราก็จะต้องมาลงรถที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องไปเข้าประตูตรงนู่นนะฮะ เพื่อไปต่อแถวเข้าคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะฮะ แต่ว่า ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่หน้าประตูสี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เองก็จะมีฟู้ดคอร์ทหรือว่าศูนย์อาหารนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปลงไปแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพุธนะครับ ศูนย์อาหารเขาก็บอกว่าจะคึกคักนะฮะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเงียบเหงานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ศูนย์อาหารที่สถานีกลางบางซื่อมีอะไรน่ากินบ้าง ตามมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในตัวอาคารของสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ศูนย์อาหารก็จะอยู่ประตูสี่นะฮะ เข้าไปแล้วเลี้ยวขวาก็จะถึงเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีจุดประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ใครมีข้อมูลสงสัยอะไรก็มาถามเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้นะฮะ ก็ค่อนข้างคึกคักมากกว่าวันก่อนๆนะฮะ มากกว่าเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีตารางขบวนรถด้วยนะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นขบวนรถรอบเช้านะฮะ เที่ยวกลับก็มีนะฮะ ส่วนใหญ่เป็นเที่ยวขึ้นนะฮะ เป็นเที่ยวขึ้นนะฮะ มีขบวน เจ็ดสิบห้า หนองคาย ขบวนเจ็ดเป็นสปรินเตอร์นะฮะ เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ขบวน เจ็ดสิบเอ็ด กรุงเทพอุบลนะฮะ สามขบวนนี้ก็เป็นดีเซลรางหมดเลยนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า ก็มีนะครับ เป็นรถเร็วนะฮะ ออกบ่ายสองสิบห้า อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในฟู้ดคอร์ทของสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ก็มีร้านค้าเยอะกว่าเสาร์อาทิตย์เลยนะฮะ แต่เดิมถ้าเป็นวันเสาร์ร้านนี้ก็จะเปิดแค่ร้านเดียวนะครับ แต่ว่า วันอื่นๆเขาก็มีมาเปิดร้านนี้ด้วยนะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมมากินข้าวหมูแดงดีกว่านะครับ ราคา ห้าสิบบาทนะฮะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ครับผมก็สั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบราคาหกสิบบาทนะครับ ครับก็ทานหมดแล้วนะฮะรสชาติก็อร่อยดีนะฮะน้ำหมูแดงของเขาก็เข้มข้นนะฮะแล้วก็หมูกรอบเขาก็ กรอบมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในศูนย์อาหารของสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ก็ดีขึ้นกว่าวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ ใครที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือรถไฟทางไกลก็ดีหรือว่า เอ็ม อาร์ ที ก็ดีก็สามารถมาใช้บริการที่ศูนย์อาหารสถานีกลางบางซื่อมาทานข้าวก่อนก็ได้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็เรียกเงียบเหงาลงไปเยอะนะฮะสำหรับสถานีกลางบางซื่อนะฮะหลังจากที่ยุบ ศูนย์ฉีดวัคซีนลงไปนะฮะเมื่อวันที่สามสิบกันยาที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเงียบเหงาพอสมควรนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดทุกอย่างเปิดเต็มรูปแบบแล้วทุกอย่างก็จะคึกคักมากกว่านี้ก็จะเหมือนเมืองนอกเลยนะฮะ ที่เป็นศูนย์กลางระบบรางนะฮะ ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับสำหรับสถานีกลางบางซื่อเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยและเปิดเต็มระบบนะครับ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ